สวัสดีพี่น้อง FC ชาว YouTube ครับผม วันนี้อยู่กับชาติชาย พาลุยครับเนาะญาติพี่น้องรวมญาติครับวันนี้ รวมรถเนาะ ที่เลี้ยงแม่ย่านางให้หน่อยครับผมเนาะ เลี้ยงทุกปีครับผมปีใหม่นะวันนี้เป็นวันดีครับวันที่1 25 2567เนาะ ปีใหม่ไทยครับพี่น้อง นะ รวมญาติครับวันนี้เนาะ ญาติพี่น้องเรามาแต่กรุงเทพลูกหลาน ครับ ก็ถือโอกาสที่ผมเลี้ยงทุกปีครับผมแม่ย่านางเนาะ ครับ รถเรือนะ
ไม่ทันได้เอาของใส่
แม่ย่านางทุกวันเดี๋ยว ตอนนี้ก็ขออนุญาตเอาของขึ้นนะตัวก่อนเนาะเดี๋ยวจะเสร็จแล้วจะเอา ท่านพี่ชนน้องมา เลี้ยงด้วยกันนะครับเนาะครับ พี่น้อง ครับเลิกงามยามดีครับวันนี้เนาะ รวมญาติครับผมลุงมาแต่กรุงเทพหลานมาแต่คอนบุรีเนาะเลยถือโอกาสเลี้ยงแม่นางเลยครับผมเนาะเลี้ยงทุกปีครับ นะครับ ลูกหลานมาก็เลยเลี้ยงด้วยกันหมดเลยครับผมนะนี่ ของเส้นไหวเนาะแม่นางเราครับ ผม วันดีครับวันนี้วันที่1นะครับ2567นะ วันดี ปีใหม่ไทยเนาะ วันนี้เลือกงามยามดีแล้วครับผม ถือโอกาสเลี้ยงแม่นางเนาะครับ ทุกคนเนาะพี่น้องนะ ช่องชายพาลุยนะครับผมวันนี้
นะอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวเสร็จจากภารกิจแล้วก็ จะออกจะไปหาเที่ยวคลองอะไรกันเนาะลุงแกก็จะกลับบ้านกลับกรุงเทพวันที่2นี่ครับมาจากกรุงเทพเนาะ
ขายเลย
แล้วก็ มันจะได้นั่น ป้ามาจากกรุงเทพครับเนาะ รวมญาติครับวันนี้เนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวทำพิธีก่อนเนาะ รวมญาติครับพี่น้องนะรวมญาติครับผมวันนี้วันดีครับเลิกงามยามดีปีใหม่ไทยเนาะ2567มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาครับผมขอให้มีสิ่งดีเข้ามาขอให้รวยรวยกันทุกคนนะครับสวัสดีคร
รวยรวัยรวย
บผม ครับ ว่า รับไปก่อน จุดใครจุดไหนก็บาท 9 ดอกนะ เนี่ย
เทียนหนึ่งดอก
งง
เทียนจักดอก เอาเลยเอา
นัดถ่ายเลย ก็ว่าตามกันไม่ถึงเลย
ถ้าไม่ใส่แว่นไม่เคยได้
ดูวินเนอร์ดู
เทียนเลยวางมันนี่ก่อน วางก่อน บอยวางนี่ก่อน จุดเดียวกับรับแล้วเขามาให้เป่า จุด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  ตอนเช้าเนาะแดดดีด้วย
มีเมฆด้วย
แล้วเราเป็นหลัก ไหวไหมนะ ซื้อมาสลับเป่า จุดเทียน
ถ่ายแบบไหนไว้มอง
นะโมสามจบเลยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วันนี้วันดี
วันนี้วันดี
วันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่ง
ปีใหม่ไทย
ปีใหม่ไทย
2567
2567
ถือโอกาส
ถือโอกาส
มาเลี้ยงแม่ยานาง
มาเลี้ยงแม่ยานาง
พบปะพี่น้อง
พระพี่น้อง
ได้ในหมู่คณะ ญาติพี่น้องเรา นะ ที่นี่ก็ มีดอกไม้ธูปเทียน น้ำเปล่าน้ำส้มเนาะผลไม้นะครับ ขอให้แม่ยานาง ขอให้แม่ยานาง ช่วยปกปักรักษา เดินทางไปไหน ตลอดปลอดภัย ให้คลาดแคล้ว ทุกสิ่งทุกอย่าง ยันอันตรายทั้งหลาย ขอให้เงินทอง ไหลมาเทมา หลังจากปีใหม่นี้ ขอให้มีสิ่งดีๆ เข้ามา แก่ครอบครัว ชีวิต ของลูกหลาน
ของลูกหลาน
มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา
มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา
เจริญงอกงาม ทำงานกิจการขอให้รุ่งเรือง
ทำงานกิจการขอให้รุ่งเรือง
ขอให้ค้ำให้คูณ
ขอให้ค้ำให้คูณ
อย่าให้เสียอย่าให้ติดให้คัด
อย่าให้เสียอย่าให้ติดให้คัด
ขอให้มีโชคมีชัย
ขอให้โชคมีชัย
ตลอดปี67
ตลอดปี67
ให้คุ้มครองด้วย
คุ้มครองด้วย
แม่นางวันนี้วันดีขอลงมาเสวย ที่ลูกหลานนำมาถวายในวันนี้ ขอให้แม่นาง
แม่นาง
ลงมาเสวย
ลงมาเสวย
ผลไม้เก้าอย่าง
ผลไม้เก้าอย่าง
น้ำเปล่าน้ำส้ม
น้ำเปล่าน้ำส้ม
วันที่หนึ่งวันดี
วันที่หนึ่งวันดี
ในวันนี้เนาะ
ในวันนี้
เอาลงมาเสวยแล้วก็ขอให้ ลูกหลานขอพรก็ขอให้สมมุ่งคำมุ่งมา่ปรารถนา ที่ลูกหลานได้กล่าวไป เนาะ ขอให้รวยๆกันทุกคนเนอะอ่ะโอเคครับ ปักผลใหม่หรือปักนี่ เดี๋ยวเอาอันนี้ ไปของแล้วยกนี้ไปยกมือขึ้นหัวอธิษฐานอีกทีนึง โอเค แต่ว่าเดี๋ยวเอาคันเล่นก็ได้
ไปไหนไปไหน
คันไหนก็ได้
นู้นพ่ออยู่ เปิดกระโปรงยายทำไมเปิดกระโปรงยายยาย ใส่กระโปรงแดง
คำคูณให้รวยให้รวย อย่าให้ติดอย่าให้คัดอย่าให้เสียรถเรือ วิ่งดินไงขาบแต่ตลอดปลอดภัย
กระโปรง
ขอให้มีคนอุปถัมภ์มีคนค้ำชูเงินทองไหลมาเป็นหมื่นเป็นล้านเป็นแสนเข้ากระเป๋าเข้าบ้าน อย่าให้ติดอย่าให้คัดเด้อลูกเด้อทำงานตลอดปลอดภัย วันนี้
รวยรวยพ่อรวยเลยขยันทำงาน
วันแม่ยานาง พ่อจะซื้อป้ายทะเบียนรถนะลูก
ไปแดงเด้อ
ถ้าจะให้ดีก็รางวัลที่หนึ่งมาแล้วถ้าโดนรางวัลที่หนึ่งก็จะจอดคันนี้ไว้เลยเอาคันใหม่เนาะลูกเนาะ
ยกมือ
โอเคครับ
ขายคันไหนดีรถหลายคน
ขอรางวัลที่หนึ่งนะลูกเด้อ มาเอาอย่างเลยกินด้วยกันพี่รวมรวมรวมญาติรวมเนาะเนาะ กินด้วยกันเมื่อดีเลย เอาเจ้าของที่ของอะไรรถมา เอาลูกหลานเลย นัดไปถ่ายอาร์ตอ่ะ
เบอร์ก็น่ากลัวน่ากลัวเลย บอกยูทูบเบอร์น่ากลัวน่ากลัว
รถเก๋งกับรถไถ บอยก็ บอกเอา อะไรดอกเอาถูกมา
ในเวียนตาดำด้วย
ทำให้คูณตลอดปลอดภัยขาดแก้วเดินทางตลอดปลอดภัยไปไหนมาไหน
กองหลัง
ทำงี้ได้ดีเก่งรวมพี่รวมน้องกัน ไอ้พี่นายกับทำได้ดีเนี่ย
นั่นนะ
พอดีปีนี้มันยังไม่ทันไหน ของรุนแรงของมาลัยรถเลย
ตาหนึ่งมัน
ของมาลัยรถเลย ของเอาไปเลยเงินของเอาไป ของมาลัยของมาด้วยนั่นแหละ